มอเตอร์เกียร์นะครับ ทดกำลังนะครับ ล็อตนี้เข้ามา 2 คู่นะฮะ เดี๋ยวดูที่คู่แรกนะครับ คู่เหมือนนะฮะเป็นของ SEW EURODRIVE นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเพลาสวมนะครับ มีแกนเพลามาให้ด้วยนะครับนี่ครับ ยาวร่วมๆ1 เมตรนะครับ สอดทะลุกันไว้ที่หัวเกียร์นะฮะขนาดแรงครึ่งนะครับ ratio 1:214นะครับ เป็นเกียร์ติดเบรกในตัวนะฮะ ไปเพลาอยู่ประมาณ 6 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้เกียร์ torque นะครับ หมุนช้านะฮะ ถัดมานะครับเป็นมิตซูนะครับรุ่นนี้ นะครับมิตซู MDS นะครับก็จะเป็นขนาด 7 แรงครึ่งนะฮะทั้งคู่นะครับ อัตราทด1ต่อ50นะครับมีเบรกในตัวนะครับ คู่เหมือนนะครับจะมี 1 ตัวนะฮะที่ไม่มีฝาครอบท้ายนะครับ แล้วก็ฝาครอบกล่องไฟนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะเอาละฮะเกียร์ มอเตอร์นะครับมีมา 2 คู่นะฮะของ SEW EURODRIVE กับมิตซูนะฮะ ชุดนี้นะครับ